สวัสดีครับเที่ยวอย่างเทพนะครับวันนี้พี่เทพก็พาทุกท่านมาอยู่ที่ เมืองศรีเทพอีกแล้วครับผมแต่ว่าวันนี้พี่เทพจะไม่พาทุกท่านไปเยี่ยมชมโบราณสถานโบราณวัตถุหรือว่าเป็นเหมือนกับอะไรนะหลุมขุดค้นทางโบราณคดีอะไรก็ตามนะครับวันนี้พี่เทพจะพาทุกท่านมาเยี่ยมชมกำแพงเมืองครับ <laughs> งงไหมทำไมต้องมาเยี่ยมชมกำแพงเมืองทุกที่เนี่ยสำคัญหมดแหละครับแล้วก็มีสิ่งปลูกสร้างที่แตกต่างกันอ่ะอย่างศรีเทพเนี่ยเป็นเมืองสมัยทวารวดีนะครับทวารวดีเนี่ยเราก็เชื่อว่ากำแพงเมืองส่วนใหญ่เนี่ยจะเป็นกำแพงเมืองที่เป็นคูน้ำคันดินนะครับสมัยนั้นเขายังไม่มีสร้างกำแพงเมืองโดยที่เป็นอิฐหรือว่าเอาศิลาแลงมาสร้างเป็นกำแพงล้อมรอบนะครับเขาก็จะขุดคูน้ำคันดินแล้วก็กุยดินขึ้นมานะครับให้เป็นกำแพงนะครับแต่ว่ากำแพงบริเวณเมืองศรีเทพตรงเนี้ย เขาขุดพบบางอย่างนะครับเป็นแนวศิลาแลงนะครับมันทำให้กำแพงตรงเนี้ย เกิดความสำคัญขึ้นมานะครับแต่ว่ามันจะสำคัญพิเศษยังไงเดี๋ยวพี่เทพจะพามาชมครับแต่ก่อนอื่นอย่าลืมกด subscribe กดไลค์พี่เทพด้วยนะครับ แล้วบริเวณที่พี่เทพยืนอยู่นี่นะครับเขาเรียกว่าประตูเกวียนนะครับเป็นประตูที่ค่อนข้างที่จะสำคัญของเมืองศรีเทพนะครับเมืองศรีเทพเนี่ยเขาจะแบ่งออกเป็นสองเมืองใช่ไหมครับเป็นเมืองนอกแล้วก็เมืองในเมืองในเนี่ยจะอยู่ตรงฝั่งนู้นที่มีปางศรีเทพปางสองพี่น้องอะไรตรงนู้นนะครับแล้วเขาก็ด้านหลังปางอ่ะเถิบออกมานะเขาจะเป็นเมืองที่ต่อออกมาเป็นส่วนขยายนะครับต่อไปทิศตะวันออกเนี่ยขนาดเป็นสองเท่าของเมืองในเลยนะครับเป็นล้อมรอบเป็นวงกลมสองอันเพราะฉะนั้นศรีเทพเนี่ยก็จะมีลักษณะเป็นเมืองแฝดนะครับฝั่งนู้นก็จะเป็น ดินแดนเขตศักดิ์สิทธิ์เป็นเมืองแรกนะครับก่อนที่จะต่อขยายไปเป็นเมืองนี้เพราะฉะนั้นเมืองนี้ก็เป็นเมืองที่ต่อขยายออกมาเพราะฉะนั้นมันก็ต้องมี คนอยู่อาศัยจำนวนเยอะนะครับแล้วก็บริเวณประตูทางเข้าเมืองหลักเนี่ยเขาก็ต้องเป็นประตูทางนี้ครับซึ่งเป็นประตูทางเกวียนเกวียนก็อาจจะเข้ามานู่นนี่นั่นคนก็อาจจะเข้ามาประตูนี้เป็นทางหลักเพราะว่าเป็นส่วนของเมืองนอกนะครับที่อยู่อาศัยหลักตรงนี้เราเขาว่ากันว่ามีพระราชวังที่ของเมืองศรีเทพอยู่บริเวณตรงนู้นเดี๋ยวอาจจะขับรถไปดูนิดหน่อยนะครับเมืองนี้ใหญ่กว้างใหญ่ไพศาลมากแล้วก็ สิ่งปลูกสร้างเนี่ยก็ยังไม่ได้ขุดมากมายนะครับเต็มไปหมดเลยเขาบอกว่าที่นี่มีอีกประมาณ ห้าสิบ หกสิบหรือเจ็ดสิบนั่นแหละพี่เทพไม่แน่ใจนะที่ยังไม่ได้ขุดค้นนะครับก็จะอยู่ทั่วบริเวณตรงนี้ในอดีตน่ะเขาจะเปิดให้ชาวบ้านน่ะเอาสัตว์เข้ามาเลี้ยงได้หรือว่าทำการเพาะปลูกได้อะไรอย่างเงี้ยครับผมถ้าประตูเมืองทั่วไปเนี่ยเขาก็จะเป็นเนินดินที่เป็นสันยาวไปเนี้ยครับสองฝั่งทางแล้วก็อาจจะมีทางเข้าแต่ว่าที่เนี้ยพิเศษก็คือทางเข้าอ่ะเป็นเนินดินเป็นรูปตัวทีหากันอย่างเงี้ยครับเนี่ย ขนาบสองฝั่งเลยแล้วบริเวณสองฝั่งเนี่ยค้นพบแนวศิลาแลงด้วยนะครับอาจจะเป็นไปได้หรือเปล่าว่าตรงเนี้ย อาจจะเป็นประตูที่เราสงสัยกันมาว่าทวารวดีมีประตูเมืองอย่างไรอะไรอย่างไรอันนี้อาจจะเป็นกำแพงก่อขึ้นหรือเปล่าไม่แน่ใจหรืออาจจะเป็นแนวถนนโบราณนะครับก็ไม่รู้แต่ว่า มีบันทึกนะที่ฝรั่งเขาเคยบันทึกไว้ทำข้อมูลเขาบอกว่ามีถนนโบราณที่ปูด้วยศิลาแลงอย่างเงี้ยสองถนนอยู่ฝั่งนู้นนะครับที่ปูออกไปแต่ว่าตอนนี้ก็หาไม่พบแล้วตรงนี้อาจจะเป็นถนนโบราณที่หลงเหลืออยู่นะครับศรีเทพถนนโบราณเยอะนะอย่างหน้าปางสองพี่น้องเดินออกไปประตูทางนู้นนะครับประตูอะไรนะเขาเรียกประตูศรีเทพหรือเปล่าไม่แน่ใจนะที่เป็นทางเข้าศาลเจ้าพ่อศรีเทพอ่ะตรงนั้นน่ะก็จะมีถนนโบราณปูตรงนี้ก็น่าจะเป็นถนนโบราณเหมือนกันเพราะว่าแล้วก็มีแนวกำแพงด้วยอยู่ด้านบนแต่ พี่เทพไม่รู้นะว่าอยู่ฝั่งนู้นหรือฝั่งนี้ถ้าเดินไปดูได้ก็อาจจะไปเดินแต่ว่าช่วงเนี้ยป่าไม้มันแห้งมันเป็นหนามมันเป็นอะไรอย่างนี้นะครับก็มีแนวกำแพงอยู่ด้านบนเหมือนกันแต่ว่าอาจจะสร้างไม่แล้วเสร็จหรือสร้างไม่อะไรก็ตามอย่างเงี้ย เขาก็เลิกสร้างไปนะครับแต่ตรงเนี้ยน่าสนใจเพราะว่าอยู่ดีๆเขาก็ เจอแนวกำแพงศิลาแลงนะครับยาวไปถึงทางเข้าตรงนู้นเลย เดินดูกันไหม ไป <laughs> เริ่มมาจากตรงนี้เลยเห็นไหมครับนี่ เนี่ยนะครับก้อนศิลาแลงที่พี่เทพบอกมันจะเป็นก้อนถ้าถ้าบอกว่าตรงเนี้ย เป็นก้อนศิลาแลงตามธรรมชาติมันก็ไม่น่าจะใช่เห็นไหมครับมันมีการตัดแต่งให้เป็นก้อนสี่เหลี่ยมแล้วเหมือนเอาไว้เรียงหรือเอาไว้ก่ออะไรอย่างปราสาทอย่าง กำแพงอะไรอย่างเงี้ยก็จะใช้ศิลาแลงแบบนี้นะครับแล้วบริเวณตรงเนี้ยเขาก็เป็นบ่อศิลาแลงด้วยอยู่บริเวณนี้นะครับเป็นบ่อใหญ่เลยเขาขุดขุดคูน้ำคันดินเอาศิลาแลงไปใช้ทำศาสนสถานสิ่งปลูกสร้างอะไรเสร็จปุ๊บเขาก็เหมือนตกแต่งขอบบ่อให้เป็น เขาเรียกอะไรนะคูเมืองไปโดยอัตโนมัติเลยนะครับก็ถือเป็นภูมิปัญญานะครับเนี่ย อันนี้ก็เต็มเลยมันไม่ใช่มีแค่นี้นะครับมันยาวไปถึงนู่นเนี่ยตรงเนี้ย ตรงนี้ก็เหมือนกัน ตรงนี้ก็ขุดพบแต่ตรงเนี้ยมีการเรียงมีการอะไรแล้วนะครับเนี่ยตรงนี้ก็เพเยอขึ้นมา นี่ ก็ต้องรอเขาขุดแต่งต่อไปเนาะนี่ ฝั่งนี้ก็เป็นศิลาแลงขุดแต่งเรียบร้อยแล้วมีแล้วก็มีก้อนอิฐ ก้อนอิฐแบบทวารวดีอย่างนี้ เนี่ยนะครับเต็มเลย ยาวไปถึงข้างบนนู่นนะครับ ปะปลายนะครับนี่ตรงนี้ก็มี แต่เราไม่รู้ว่าตั้งใจเรียงให้เป็น กำแพงเรียงเป็นอะไรเพราะว่าเขายังไม่ได้ขุดแต่งยังไม่ได้ขุดค้นอะไรนะครับแต่มันก็ยาวไปเรื่อยๆอืมพี่เทพบอกแล้วว่าศรีเทพอ่ะเขาเซอร์ไพรส์เราได้เสมอนะครับ นี่เดี๋ยวจะพาไปดูบ่อศิลาแลงข้างบนไปดูไหมนี่ อันนี้ไม่ใช่ศิลาแลงนะอันนี้ขี้ควายเขาเอาครัวเอาควายมาเลี้ยงด้วยนะครับ ขึ้นไป นี่ครับ ตรงนี้เป็นบริเวณคูเมืองนะครับ ตรงนู้นก็จะเป็นศิลาแลงเนี่ย ทั้งนั้นเลยตรงนี้ก็ศิลาแลงทั้งนั้นแต่เป็นบ่อนะครับเขาตัดศิลาแลงมาใช้นะครับแล้วก็ตรงนู้น ยังมีร่องรอยการถูกตัด นี่เห็นไหมครับเนี่ยเขาตัดศิลาแลงตรงนี้เซาะศิลาแลงไปใช้หมดแล้ว เต็มเลยนะตรงนี้น่าจะเป็นบ่อเลยแหละแล้วเขาก็ปรับแต่งขอบบ่อนะครับให้กลายเป็นคูเมืองไปเลยนะครับ ตอนนี้กำลังสวยเลยนะตอนนี้มันมันคอนทราสต์กันระหว่างบริเวณคูเมืองเนี่ยมันมีน้ำหล่อเลี้ยงใช่ไหมมันก็จะเป็นเขียวๆขจีหน่อยในขณะที่ด้านบนน่ะ โดนไฟไหม้นะครับมันก็เลยจะเป็นแห้งๆกรอบๆกังๆอะไรอย่างเงี้ยแล้วพอมันมันอยู่ตัดเป็นคอนทราสต์กันน่ะมันเหมือนฉากในหนังนวนิยายที่แบบบริเวณป่าอาถรรพ์อย่างเงี้ยพอออกจากป่าอาถรรพ์ไปก็จะเป็นป่าแบบปกติโอ้โหสวย ทุกคนมันสวยอยู่นะมันเหมือนป่ามันมีสองสีเราเดินเข้ามามันก็จะเป็นป่าสีน้ำตาลพอมาเจอตรงนี้ก็จะเป็นเหมือนโอเอซิส แล้วก็เต็มไปด้วยจอกแหน <laughs> มันก็เลยดูสวย นี่นะครับบริเวณนี้เห็นไหมว่าเป็นขอบศิลาแลงตัดเรียบกิ๊บไปเลยนะครับนี่ อยู่ตรงนู้นเลย บุกป่าฝ่าดงนะก็เป็นภาพที่ทุกคนคุ้นชินแล้วเนาะที่พี่เทพบุกบุกลุยๆ <laughs> แล้ววันเนี้ย ลืมหยิบรองเท้าผ้าใบมาก็เลยต้องใส่รองเท้าแตะลุยนะครับก็ตลกดี ที่เป็นศิลาแลงด้านบนเป็นตรงสันตรงอะไรอย่างเงี้ย อันเนี้ยไม่ได้ตัดแต่งแต่ไม่ได้เป็นก้อนที่มีระเบียบอะไรนักหนานะครับแต่ว่า คูเมืองทุกด้านอย่างเงี้ยที่เป็นเนินดินอะที่เนี้ยมันด้วยความที่เป็นเนินดินใหญ่ใช่ไหม ดินอะเวลามันโดนฝนมาโดนอะไรมันพังทลายมันแบบเขาเรียกว่าอะไรนะมันสไลด์ อะไรได้ง่ายนะครับตรงกลางเนี่ยเขาก็เลยมีเคล็ดลับของคนโบราณนะครับเขาก็เลยเอาศิลาแลงเนี่ยมาถม feel แบบโกยดินขึ้นมาก็ผสมศิลาแลงแบบเป็นเม็ดเป็นเม็ดเป็นเม็ดแล้วก็ทบถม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 อะไรเงี้ยถ้านึกภาพไม่ออกให้นึกถึงแนวกันคลื่นนะครับที่จะมี ก้อนดินก้อนหินกอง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 อะไรอย่างเงี้ยครับเขาก็เอาดินตลบ ขึ้นมาอีกรอบหนึ่งเพื่อไม่ให้มันทลายไม่ให้มันพังเร็วอะไรอย่างนี้ แต่ตรงนี้น่าสนใจถ้าเขาขุดถ้าเขาอะไรกันนะครับ ว่าจะเจออะไรเนาะก็ตื่นตื่นเต้นดี ตรงนี้ก็จะเป็นบริเวณทางเข้านะครับก็เดินไปนี่แนวศิลาแลงก็จะเริ่มจาก บริเวณนี้เลยเห็นไหม มีแนวศิลาแลงอยู่ นะครับ แต่ว่าที่เริ่มเข้ามุมเข้าฉากเป็นเหลี่ยมเป็นมุมจริงมันอยู่เริ่มตั้งแต่ตรงนี้เห็นไหม มันจะเป็นแนวศิลาแลงที่แบบเหมือนตัดแต่งพร้อมที่จะก่อสร้างแล้วอ่ะนี่ยาวไปเผื่ออาจจะยาวไปถึงตรงนู้นนะครับ อาจจะเป็นกำแพงเก่าเป็นซุ้มประตูหรือจะเป็นอะไรก็ตาม <laughs> ไม่มีใครทราบนะครับ ก็รอรอให้เขามาขุดสำรวจนี่เห็นไหมก็เป็นรูปแบบมุมเหลี่ยมอย่างนี้เลยนะครับอาจจะเป็นแนวเหมือนฟุตบาทอะเห็นไหมวางยาวไปสองฝั่งนะครับ ประตูนี้ใหญ่นะ แล้วเป็นประตูทางตรงเนาะมันจะมีทางตรงประตูแบบเป็นเส้นตรงอะยาวมาเนี่ยประตูตรงนี้จะเป็นเส้นตรงกับประตูข้างหน้าตรงนู้นตรงบริเวณศาลเจ้าพ่อศรีเทพก็ทะลุออกไปนะครับเป็นแนวนี้ทะลุออกไปก็จะเป็นปางศรีเทพแล้วก็ทะลุออกไปก็เป็นประตูทางเข้าตรงนู้นนะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้น่าจะสำคัญนะ ก็เรียกประตูเกวียน <laughs> เป็นประตูเปิดรับ feel แบบว่าถ้าเราไปเที่ยว บ้านต่างบ้านต่างเมืองอย่างเงี้ยประตูเนี้ยก็น่าจะเป็นประตูใหญ่ที่แบบคนต่างบ้านต่างเมืองมาปุ๊บก็จะเข้าประตูนี้เป็นหลักเนาะไปถึงตรงนู้นเข้าไปพบปะทำการค้าการขายนะครับ เห็นไหมจินตนาการ <laughs> ก็ไม่แน่นะครับประตูด้านนี้อาจจะเป็น โปรเจกต์เปลี่ยนกำแพงคูน้ำคันดินธรรมดาให้เป็นกำแพงศิลาแลงของเมืองศรีเทพก็ได้ใครจะไปรู้เพราะด้านบนนะเขาก็แอบมีไอ้อะไรนะเขาเรียกแนวกำแพงศิลาแลงอยู่ด้วยนะแต่พังทลายโครงการนี้อาจจะเป็นโครงการที่ ไม่สำเร็จนะครับก็เลยหยุดก่อสร้างไป แต่มันเดินไปดูไม่ได้หรอกเพื่อน นี่ มันจะเดินไปยังไง <laughs> นี่ดิ มันไม่ได้เป็นป่าหญ้าป่าอะไรแบบเดินง่ายๆนะมันเป็นป่า ป่ารกป่ากิ่งไม้ หนุกหนานดีตามพี่เทพมาเที่ยว อย่างเนี้ยด้านหลังพี่เทพเนี่ยก็จะเป็น เมืองนอกนะครับนี่เป็นเที่ยวเมืองนอกโดยไม่ต้องผ่านวีซ่า นู้นอันนี้รถคันเก่งพี่เทพ <laughs> ดูตัวเล็กไปเลยนะนู้นนะครับไปถึงนู่นมันจะไปอ้อมเป็นรูปวงรีเลยนะครับประมาณ เมืองในพันห้าร้อยอันนี้พันแปดสองพันแปดร้อยแปดสิบเก้าไร่พันสามบวกพันห้าเออพันพันห้าร้อยไร่อยู่ตรงนี้ เมื่อคนงงพี่เทพคิดเลขอะไรก็ <laughs> พี่พี่เทพจำได้แค่ภาพรวมว่าเมืองมันรวมกันแล้วว่ามันสองพันแปดร้อยแปดสิบเก้าไร่หรืออะไรสักอย่างนี่แหละแต่ว่าเมืองในอาจจะพันสามเมืองนอกอาจจะพันห้าเนี่ยเป็นเวิ้งเนี่ยครับเนี่ย เต็มไปหมดอย่างเงี้ย แต่พี่เทพขออนุญาตไม่พาเดินเที่ยวชมนะครับเพราะว่า มันไกลเกิน <laughs> บริเวณนี้นะครับเป็นเมืองนอก ยาวไปพันห้าร้อยกว่าไร่ ยังไม่ได้ขุดไม่ได้แต่งอะไรเลยนะครับก็จะมีโบราณสถานอะอย่างเงี้ยเพียบ ที่เป็นโคกนะครับเป็นโคกเป็นเนินเป็นกลุ่มต้นไม้อะไรเงี้ยเนี่ยที่เป็นเนินดินสูงๆอะไรนะน่าจะใช่ นะครับ เวลาฝนตกฝนอะไรเนี่ยนู่นนะเป็นเนินดินเป็นเนินดินอะไรตรงนู้น โอ้ รอ ให้เขาขุดแต่วันนี้อาจจะไม่พาเดินสำรวจนะครับ เพราะไม่รู้อะไรอยู่ตรงไหน <laughs> แล้วก็มันกว้างกว้างเกินนะครับ กับระเบิดเยอะเหมือนกันนะที่เนี้ยดูดิ นู่นใหม่เนี่ยสดๆเลยเนี่ยยังไม่แห้งเลยเห็นไหมนู่น บุ๊บบับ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 ดู ตรงข้างรถพี่เทพยังมีเห็นไหม เดินต้องระวังด้วยถ้าเดินไม่ดูตามม้าตาเรือพี่เทพบอกเละเลยแล้วก็ไปเละในรถต่อ
แล้วไหนๆก็เข้ามาในเมืองนอกแล้วนะครับ พี่เทพก็พาขับรถวนรอบหนึ่งรอบแล้วกันครับ ในพื้นที่กว่า หนึ่งพันห้าร้อย ไร่ เพื่อเราจะเจออะไรดีๆบ้าง ก็เที่ยวไปพร้อมกันนะครับกับพี่เทพนี่แหละ
นี่เพื่อนๆเห็นไหมครับเป็นเนินเป็นเนินอยู่อย่างนี้นะแล้ว บริเวณตรงข้างล่างอ่ะก็จะเป็นศิลาแลงกระจัดกระจายอยู่ตรงนี้เนี่ยแสดงว่าตรงนี้ก็เป็นหนึ่งจุดนะแล้วก็นู้นตรงนู้นเดี๋ยวซูมให้ดู นี่ ตรงเนี้ยก็เป็นโคกดินขึ้นมาเหมือนกันนะครับตรงซ้ายมือนะครับเห็นไหมตรงนี้ก็น่าจะเป็นอีกหนึ่งจุดนะครับแล้วก็บริเวณต้นไม้ตรงนู้นอีกนี่ เห็นไหมก็ได้เป็นอีกหนึ่งจุด นี่นะครับโคกนี้ก็น่าจะใช่เหมือนกันเห็นไหม ยังไม่ได้ขุดนะครับเนี่ย แต่ส่วนใหญ่ก็จะเป็นพวกฐานสถูปฐานเจดีย์อะไรอย่างเงี้ยแหละครับก็โดนขุดขุดก่อนมีคนมาขุดก่อนกรมศิลป์นะครับก็คือใครก็คือชาวบ้านแถวนี้แหละแล้วครับเขาก็มาขุดนะครับไอ้ที่เป็นเจดงเจดีย์อะไรเงี้ยขุดแหลกไปหมดแล้วแหละไม่เหลือแล้วนะครับ ตอนนี้ก็จะเห็นรอยเพาะปลูกอยู่เห็นไหมเป็นคันดินเป็นคันนาไม่ใช่คันดินเป็นคันนาเป็นอะไรอย่างเงี้ยเต็มไปหมดชาวบ้านเข้ามาทำพื้นที่การเกษตรนะครับ นี่ จะมีเนินดินตรงนี้เนินดินเต็มไปหมดแล้วครับที่เนี่ยนี่ เนินดินนี้อีก ถามว่าใช่หรือเปล่านะครับก็ไม่มีใครทราบบอกเพราะว่า ยังไม่ได้ขุดยังไม่ได้เห็นเป็นรูปเป็นร่างนะครับแต่เขามีบริเวณที่เขาขุดแล้วนะแต่เนี้ยแต่พี่เทพไม่ทราบว่าอยู่ตรงไหนนะครับถ้าจะ เดินไปดูมันก็ยังไงอยู่ไกล พันห้าร้อยไร่อ่ะรู้ไปอยู่ตรงกลางเมืองไปหาไม่เจอ ร้อนด้วย น้องเราเราลองคิดดูนะว่าเขาให้เปิดทำการเกษตรทำอะไรอย่างนี้ใช่ปะแล้วบริเวณไถดินไถอะไรอย่างเงี้ย ฉ่ำ อาจจะเจอพวก เทวรูปลูกปัดลูกอะไรอย่างเงี้ยเนาะ เท่าไหร่แล้ว <laughs> มันก็เป็นลานโล่งๆจริงเนาะกว้างใหญ่ไพศาลมาก คิดถึงสมัยก่อนที่มีคนอยู่เนาะ โอ้โห เมืองเนี้ยอลังการ เห็นไหมศรีเทพอะ มาเหอะมาสิบรอบคุณก็ได้อะไรกลับไปสิบรอบอะที่เนี้ย ไม่ธรรมดา อยากมานั่งเฝ้าเหมือนกันเนาะตอนเขาขุดตอนเขาเลยอุ้ยตรงนี้เราขุดขุดขุดมานั่งเฝ้ามานั่งดูเปิดเพลงฟังอะไรอย่างเงี้ยเนาะหรือหยิบจับส่งเครื่องมือให้อะไรอย่างงี้ก็ได้เนาะอยากเห็นอยากเป็นกำลังใจอยากมีส่วนร่วม ชอบเป็นคนใส่ใจ <laughs> แอบไกลอยู่นะพี่เทพขับรถมาจากทางเข้าอ่ะจนเนี่ยวน วนไกลมากอ่ะยังไม่เจอทางออกเลย ใหญ่ใหญ่ อุ้ยเจอน้องที่มาของกับระเบิดแล้ว นู่น เดินเป็นทิวแถวอยู่นู่นนะครับนี่แหละพวกทิ้งบอมก็เข้ามาทางประตูทางเกวียนที่พี่เทพเข้ามาแน่นอนนี่ เดินเป็นแถวน่ารักใช่ เฮ้ย มันเป็น feel แบบเรามาเที่ยวแอฟริกาทุ่งหญ้าสวรรณาเรามองไปตรงนู้นเราเห็นฝูงควายป่าไบซัน เอาควายหายไปไหนหมดละนู้นเดินมาแล้วเดินมาแล้ว feel มันได้ครับเพื่อนๆขณะนี้นะครับฝูงควายไบซันกำลังเดินกับฝูง ทุ่งหญ้าแอฟริกาทุ่งหญ้าสวรรณาแห่งนี้เป็นทุ่งหญ้าที่เขียวขจีมีสัตว์ป่ามากมายหลายเสือพันธุ์ <laughs> เออ ได้ feeling ได้อีกมุมมองหนึ่งนะครับ นี่บอกความลับความฝันอันสูงสุดของพี่เทพอีกอย่างหนึ่งก็คือ เลี้ยงควายคนอื่นเขาอาจจะเลี้ยงหมูเลี้ยงหมาเลี้ยงแมวพี่เทพอยากเลี้ยงควายพี่เทพคิดว่าควายมันเป็นสัตว์ที่ มันน่ารักอ่ะ เป็นครั้งแรกเลยขับรถสำรวจเมืองโบราณโดยลำพัง บางคนบอกโอ้ยทำไม ถ่ายแต่หน้าตัวเองไม่ถ่ายนู่นถ่ายนี่ลองมาถ่ายแบบผมดูนะครับมันสวิตช์กล้องไม่ทันมันทำนู่นมันทำนี่ไม่ทัน ช่องผมอ่ะเอาจริงๆป่ะ ช่องผมอ่ะไม่มีทีมงานไม่มีอะไรเลยช่องผมมีผมเป็นโปรดิวเซอร์ เขียนบท ถ่ายทำ mix เสียง ตัดต่อทำกราฟิก ลงช่อง พี อาร์ เองทำทุกอย่างผมอะทำคนเดียวเพราะฉะนั้นช่องผมอะมันก็ไม่ได้ perfect เหมือนช่องพวกรายการทีวีใหญ่ๆที่เขาทำอะไรทำกันหรอก ก็ผมก็เดินไปมามีแต่ขาตั้งกล้องกับ โทรศัพท์เครื่องนึงแค่นี้เอง อืม เจ้าหน้าที่เมืองศรีเทพนี่จะทำงานสนุกเนาะเพราะว่า มันยังมีให้ทำอีกเยอะเลย แต่เจ้าหน้าที่ที่เนี่ยน่ารักนะน่ารัก แล้วก็เก่งเก่งจริงอันนี้อันนี้ยอมรับเลย ตอนที่พี่เทพมาเดินสำรวจเล่นๆทั่วเมืองอย่างนี้เนาะ เจ้าหน้าที่อ่ะเอารถจักรยานมาให้เลยอันนี้อันนี้ขอบคุณมากแต่ไม่ได้จำชื่อเจ้าหน้าที่คนนั้นได้นะ เขาบอกว่าเอาจักรยานมาให้ค่ะขี่จักรยานไปได้นะคะเราก็ถามว่าอ๋อไม่ได้ไม่ใช้เหรอครับอันนี้เขาก็ถามว่าใช้ค่ะแต่เอาไปใช้ก่อนได้เลยแล้วเอามาคืนตรงที่ขายบัตรเข้าเยี่ยมชมพี่เทพก็บอกอ๋อขอบคุณครับเขาบอกมีน้ำใจจังเลยแล้วเขามาบอกพี่เทพว่า กลัวเป็นลม <laughs> มันกว้างอะไรที่เขาไม่เคยเดินกันพี่เทพเดินช่ำอะไรอย่างเงี้ย เดี๋ยวว่างๆก่อนเดี๋ยวตัดถ่ายไปละเดี๋ยวตัดคลิปลงให้ดูเนาะสำรวจสถานที่ท่องเที่ยวเมืองโบราณศรีเทพนี้
แล้วก็มีเซอร์ไพรส์จริงๆครับบริเวณทางที่รถจะออกไปถนนใหญ่นะครับก็เจอกับหลุมขุดค้นที่เจ้าหน้าที่กำลังเปิดหน้าหลุมอยู่ครับตื่นเต้นมากๆเลยนะครับเนี่ยตรงนี้แหละจะเป็นจุดที่ไขปริศนาทำไมถึงมีแนวศิลาแลงทำไมถึงมีก้อนศิลาแลงอยู่บนกำแพง
เดี๋ยวตรงนี้นะครับตกเป็นบริเวณทางออกที่ขับรถเข้ามาพี่เทพขับรถวนรอบนึงนะเป็นสิบนาทีกว่าจะอ้อมตัวนี้เขาก็จะมีหลุมขุดค้นอยู่เขาทำการขุดค้นนะครับเจ้าหน้าที่เขาก็มาเปิดหลุมไว้เห็นไหม นี่ ก็จะมาขุดดูว่ามีอะไรบ้างเนี่ยส่วนใหญ่ที่เห็นกันนี่ก็เป็นก้อนศิลาแลงนะครับเนี่ยเห็นไหมที่เป็นดินดินตะปุ่มตะปุ่มเนี่ยศิลาแลงหมดเลยแล้วตรงนู้นเขาก็เปิดหน้าดิน บริเวณคูเมืองนะครับนี่ นี่เต็มเลย เนี่ยครับเขาเปิดหน้าดินเห็นไหม ดูสิ่งปลูกสร้างตรงบริเวณ กำแพงเมืองนะครับเนี่ยเขาก็จะเป็น เนี่ยที่เห็นเนี่ยก็คือศิลาแลงที่เราไปดูที่กำแพงเมืองเมื่อสักครู่นี้นะครับก็จะเป็นศิลาแลงที่เขาเป็นก้อนๆอย่างเงี้ยไม่ได้เป็นแบบ ตัดแต่งอะไรก็คือเป็นก้อนศิลาแลงที่ขุดออกมาแล้วก็มาวางวางวางเรีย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 งเป็นภูเขาถมกันอยู่อย่างนี้นะครับเพื่อ ก็จะเอาดินคุมอีกรอบนึงเพื่อไม่ให้คันดินเนี่ยมันพังทลายไวเห็นไหมนี่เต็มเลย นี่นะครับเต็มเลยครับตรงนี้ ไปถึงด้านล่างตรงนู้นเลย อืม ยาวลงไปถึงข้างล่างแต่ว่าเขาอนุญาตไม่เดินเนาะ เดี๋ยวมันจะไป รบกวนหลักฐานหรือว่า ทำให้ โครงสร้างไซต์งานอะไรเขาได้รับผลกระทบเนาะเราก็เดินดูเท่าที่เราดูได้นะครับ ยาวไปถึงตรงนู้น โอ้ยอลังการ เอาจริงๆอ่ะขุดแล้วก็เปิดไปอย่างนี้ก็ได้เนาะแต่ว่าอย่างว่าแหละมันจะเป็น ฝนตกฝนอะไรมันจะได้รับผลกระทบเนี่ย เปิดไว้เป็นอย่างนี้เนาะเนี่ยแล้วก็บอกว่าตรงนี้เป็นกำแพงเมืองคูเมืองอะไรอย่างเงี้ยเออมันก็แตกต่างดีนะเป็นการท่องเที่ยวแบบแตกต่างดีอ่ะมันก็ทำให้ศรีเทพมีความพิเศษเพิ่มขึ้นมาอีกอย่างหนึ่งนะครับ อย่างเมืองนอกอย่างเงี้ยเอาเข้าจริงอ่ะมันไม่ได้มีโบราณสถานที่ยิ่งใหญ่หรือว่าเป็นแบบ อะไรที่มันคนจะมาดูได้หรือว่าเอาขายได้ให้คนมาดูอะไรอย่างเงี้ยมันก็มีอะไรไอ้พวกเนี้ยคุณก็นั่งรถรางไป เนี่ยรอบๆมันก็ชี้ให้ดูความเป็นมาความอะไรของเขาอย่างเงี้ย เออมันมันดีนะ ก็ขายที่เพิ่มได้อีกอย่างหนึ่ง แล้วตรงนู้นนะครับเป็นทางรถอยู่นู่นทางรถตรงนู้นก็จะไปบ่อน้ำนะครับไม่ใช่บ่อน้ำสระน้ำประจำเมืองกลางเมืองเลยเป็นสระขวัญนะครับสระแก้วอยู่ข้างนอกเมืองนะครับบริเวณที่พี่เทพพาไปดูโบราณสถานที่เขายังไม่ได้ขุดอาจจะอยู่ตรงนู้นนะครับตอนนี้เขาก็จะมี สระน้ำใหญ่ๆเหมือนกันตรงนี้ไปดูไหมล่ะอย่าพาแวบเข้าไปดูแป๊บนึง
ไหนๆก็ตะลุยมาถึงขนาดนี้แล้วนะครับก็ไปให้มันสุดเลยละกันครับก่อนที่จะจบทริปนี้ของเราพี่เทพก็เทหมดหน้าตักเลยทีเดียวครับเดี๋ยวจะพาเข้าไปดูสระน้ำที่ใหญ่ที่สุดในเขตเมืองนอกครับและถือเป็นสระศักดิ์สิทธิ์ด้วยนะครับสระขวัญครับผม
ตรงนี้ก็จะเป็นสระน้ำนะครับที่ใหญ่ที่สุดในเขตเมืองนอกนะครับเขาเรียกว่าสระขวัญนะครับเขาเรียกสระแก้วเขาเชื่อว่าสองสระนี้เป็นสระที่เป็นบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์นะครับ สร้างมาพร้อมกับเมืองศรีเทพนะเป็นพันปีแล้วนะเมืองนี้ แต่ว่าจะไม่เหมือนสระนู้นตรงสระแก้วข้างนอกอ่ะเขาจะมีทางเดินที่เป็นศิลาแลงลงไปเป็นบันไดนะครับไม่รู้ตรงนี้มีหรือเปล่า โอ้ยเย็นสบายจังเลยอ่ะ แปลกนะขนลุกมาถึงตรงเนี้ยอยู่ดีๆก็แดดร่มลมตกไปหมดเลยเมื่อกี้แดดร้อนเปรี้ยง เย็นสบายจังเลยอ่ะ แล้วสระสมัยโบราณสังเกตนะเขาขุดปุ๊บเขาไม่ได้ขุดลงไปในดินนะเขาขุดแล้วเขาก็ตะปบดินขึ้นมาให้เป็นเหมือนคูเมืองอ่ะเห็นไหมรอบๆสระเนี่ยมันก็จะเป็นเนินดินนะครับด้านหลังเนินดินก็จะเป็นทางแบบฟุบลงไปอย่างเงี้ยเขาก็โกยโกยโกยมาทับเป็นขอบดินนะครับเนี่ย ภูมิปัญญาสมัยก่อน ก็เป็นยังไงบ้างครับทริปนี้พี่เทพก็พามาดูสิ่งปลูกสร้างนะครับโบราณสถานเล็กๆน้อยๆของเมืองศรีเทพนะครับแต่ก็เชื่อได้เลยว่าถ้าขุดแต่งเมืองศรีเทพจนสมบูรณ์สมอะไรอย่างเงี้ยเมืองเนี้ยยังมีอะไรให้เราดูอีกเยอะแยะมากมายเลยนะครับก็รอติดตามนะครับว่าศรีเทพแห่งเนี้ยจะมีอะไรเซอร์ไพรส์เราอีกนะครับถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจแล้วก็กด subscribe พี่เทพด้วยนะครับส่วนท่านใดที่มีข้อมูลอื่นๆที่เป็นประโยชน์ก็อย่าลืมคอมเมนต์มาแลกเปลี่ยนกันนะครับวันนี้พี่เทพขอลาไปก่อนสวัสดีครับ